แค่นี้ เท้าแบด
เท้าแบน
เท้าคนไหนไม่
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันเป็นเหมือนกรรมพันธุ์ลุงหงอก แต่มันพอเรามันใช้มันเยอะมันก็จะเจ็บ ถ้าเราไม่ใช้มันก็ไม่เจ็บ
เหยียบเท้าผมเลยเหยียบรองเท้าเหยียบไปเลยเหยียบไปเลยเหยียบเหยียบขยี้ขยี้ไป เหยียบไปเถอะ มีไว้ให้เหยียบลุงหงอกมีไว้ให้เหยียบ
นี่ <laughs> หนูพูดไม่ถูก
โอ้ยรักษากันสายสังเนาะ
หนูใส่ทั้งรองเท้าพิเศษ
คู่ละ 6,000
เพราะว่า
คู่ละ 6,000
ถ้าไม่ใส่เขาให้หนูผ่า หนูมีความคิดว่าชีวิตเรายังอยู่แบบเดิมๆถ้าเราผ่าแล้ววันหนึ่งเหล็กที่มันดามมันหลุดออกไปเราก็ต้องกลับไปนอนอย่างเก่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีชีวิตอยู่กับมันให้ได้
ครับ แปลว่าความคิดนี่จบแล้ว ถูกต้องครับ
เจ็บก็ต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้มัน ให้มันน้อยที่สุดทรมานเราน้อยที่สุด
คอยดูนะ
<laughs>
เป้าหมายหรือว่าเป้าประสงค์นี้มันจะโอเคไหมกับพลังงานที่บริสุทธิ์นะครับโอเคโปรดสังเกต
สาธุ
เหยียบให้สบายเลยตรงนี้เขียวไว้นะ
ค่ะ
แค่นี้เอง
อุ๊ยลุง
เห็นไหม
หนูมีแผลที่เข่าด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันนี้พลังงานมันจะไหลเวียนเอง ค่อยๆหายใจธรรมดาธรรมดา ข้อตกลงกันหนึ่งหายใจเอง สองความรู้สึกจะต้องรู้สึกเอง สามเจ็บขอให้บอกเห็นไหม
ค่ะ
คำว่าเจ็บอยู่ที่ผมเนาะ มากน้อย คำว่าสบายตัว
ไม่ร้องแต่ให้บอก
ให้บอก เจ็บแค่นี้ก็พอ ปึ๊บ สังเกตนะฮะ วัดกันที่ความรู้สึก ครับนี่ ปึ๊บ 3 2ไหวไหมครับ
ไหวค่ะ
ไหวไหมครับ
ไหวค่ะ
3 2พอแล้วแค่นี้พอเพราะผมจะรู้ว่าพลังต้องปล่อยเวลาไหน3 2ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หายใจเองอย่างนี้ รู้สึกว่า
หนูไม่รู้สึกอะไร
อย่างนะไม่เป็นไรคอยดู
ยัง
เฟสที่สอง
แต่แขนข้างนี้หนูจะเจ็บ
นี่หรือซ้ายหรือขวา
ข้างขวา
ขวานี่นะ
ค่ะ
โอเค
มันเจ็บมา3 รอบแล้วลุงหงอก
มันตรงไหนหัวไหล่ศอกข้อมือ
มันอยู่ในเส้นที่ต้นแขน
ต้นแขนดู โปรดสังเกต
หนูเอาออกนะ
ดูจะหาย อึ๊บ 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 หายจริงไหมขยับเองครับ
ยังเจ็บอยู่นิดนึง
ขึ้นลงแล้ว ขึ้นลงแล้ว
เนี่ยนี่เจ็บค่ะ
ขึ้นลง ผมทำแค่นี้ข้างขวาจะหาย มันจะแชร์ไปเองฮะพลังงานจะแชร์ไปเอง ทั้งสองข้างนี้
ดีขึ้นแต่หนูยังเจ็บอยู่
ลึกๆโปรดสังเกต
ใช่มันอยู่ข้างในลึก
โปรดสังเกตเหยียดไป
ๆอ้อยอ้อย
เหยียดไป อ่าฮะอ่าฮะ
อ้อยอ้อย
อ่าฮะ ดีมากครับ ปั๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บนี่นะ ปึ๊บ โทษครับ ปั๊บ โปรดสังเกตดูจะหาย3 2ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ถามว่า หายจริงไหม กรึบ กรึบ เอาเลย ขยับเองเลย ขึ้นเลย งอเหยียด
เพราะว่าของหนูมันเป็น
บอกเลยอย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูด
มัน
ให้อาการมาก่อนจะออกปาก นะฮะ ไม่ต้องดีเทล เพราะว่า ผมจะไม่รับ <laughs> เพราะว่าอยู่ นอกกรอบ โหไหม
ยังมีเจ็บ
มีหน่อยเนาะโปรดสังเกตที่นี่ครับ
มีค่ะ
ปั๊บ นั่งให้ตรง ตอนนี้เป็นการเฉลี่ยพลังงานสองข้างเข้าหากันนะครับ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บเอาละสองข้างเข้าหากัน อ่อนตัวตามผม สังเกต อึ๊บ อึ๊บ ซ้าย อึ๊บ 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 อีกหน่อยเดียว ไปแล้วครับงานนี้ ถามว่า มีไหมครับขยับเอง
โอ๊ย โอ๊ย
ทำไปเรื่อยครับ ทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อยครับ ถามว่า มีอีกบ่3 2นะฮะ
ไม่มี
จบข่าว
จบข่าว
หยุดตรงนั้นเลยคำว่าไม่มี อย่าถามถึงมันอีก มันถึงคำว่าเบาสบายตัวเลยนะครับ พลังงานตัวนี้พอเวลามันเข้าไปในตัวแล้วมันจะวิ่งไปทั้งหมด มันจะไปมันเองทั้งหมดครับ นั้นแข้งขาจะเบาไปตามที่บอกว่าฝ่าเท้าแบนเนี่ย ฝ่าเท้าไม่มีกลมหรอกครับมนุษย์แบนทุกคน
แบ่งทุกคน
<laughs> ใช่ไหมฮะ
เขาเรียกอะไรอะแฟตฟู้ด
โทษครับ ไหวไหม อย่าลืมหายใจ วัดกันที่ความรู้สึกมันจะเบาโปร่ง เดินเหมือนลอยเลยฮะ ครั้งหนึ่ง โทษครับ ไหวไหมครับ
ไหวค่ะ
ครับ ไหวไหมครับ ต่อ
ไหวค่ะ
ผมกดขนาดนี้ไม่เจ็บ
เจ็บค่ะ <laughs> แต่หนูอดทน
แปลว่า เห รอ
นั่นแหละตรงนั้นคือที่หนูเจ็บ
โปรดสังเกต อาการเจ็บก็จะคลาย สังเกตให้ดีๆมันเป็นอาการ ความรู้สึกก็คือ feeling นี่แหละคือไฟฟ้ากันละ ครับ ผมปล่อยได้จะสบาย ครับ
หนูขอถามหน่อย
ครับ
ขณะที่ลุงหงวดรักษาหนูให้หนูรู้สึกไปที่ขาตรงนั้นที่กำลังรู้สึกอะไรอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ นี่คือไฟฟ้าล่ะ ครับ ครับ หายใจลึกๆมันเหมือนกับไหลออกมาเลยครับ
หนูจะลืมหายใจ
จะ ครับ มา เห็นไหม งั้นอาการที่มันเคยเจ็บเคยปวด
โอ๊ย เจ็บ
คลายโทษครับ ปึ๊บ เอาละต่อไปนี้ก็ แป๊บ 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 อ่ะกระดกกระเดกกระโดกกระเดกเอง
อ๋อหนูโดนแผล
โทษครับ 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 ผมจับปุ๊บมันจะแห้งฮะแผล ที่มันแห้งช้า แล้วจะแห้งแบบสบายด้วยนะที่ว่า ครับ ถามว่า สบายไหมคุณโย ขยับเอง คนละขาไหมเนี่ย
คนละขา ใช่
นี่แหละคือพลังงานที่บริสุทธิ์มันมีความว่องไวขนาดนี้ เหมือนข้างขวา เราวัดกันที่ความรู้สึก เจ็บไหมครับ
เจ็บค่ะ
เอาแค่นี้เนาะไม่มากกว่านี้แน่นอนอย่าลืมหายใจ ไปแล้วครับแป๊บ ยอม เบาวู้เลย ขยับเลยครับ
แต่มัน
รู้สึกว่าคนละขาไหม ซ้ายขวาเฉลี่ยกันดูซิแชร์ดูซิ เท่ากันไหม
ไม่เท่าขานี้หนัก
ขาขวาหนักเอาให้เบาก่อน
ขาขวาหนัก
กด
อุ้ย
โทษ
เจ็บ
แต่ก่อนไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อ้อย
<laughs> แต่ก่อนไม่ได้ใช่ไหมล่ะ โทษครับ ไปแล้วครับ นี่แน่
อ้อยหนูเจ็บแขน
โปรดสังเกตเจ็บแขนเอาลง พับเลย แค่นี้พอ สังเกต ขา ทั้งแขนทั้งขา ขยับเองนะ ทั้งซีกเลยนะ <laughs> คนละเรื่องเลย ลองยืนดูสิครับ
อุ้ย
โทษ
หนูมีไอ้นี่
ยืนเล่นๆดู ก่อน คนละฟีลลิ่งไหม จากที่มันเคย คลี่มันไปมันโปร่งมันเบา
หนูยังเจ็บอยู่
เนี่ย ลึกอยู่นะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
70% ลุงหนวดยังเจ็บอยู่
เจ็บกี่เปอร์เซ็นต์นะ
30เพราะ
ใช่ อย่าเพิ่งไป
มันเจ็บแล้วมันค่ะ
70แน่นะ
ค่ะ
โอเคนะ เอาละ เอานาทีนะเรื่องผมแหละ โปรดสังเกต ครับ อึ๊บ อึ๊บ
โอ้ย
โทษครับ ยอมนิดนึงผมต้องยอม อึ๊บ ดูมันจะหายอึ๊บ อึ๊บ ถามว่า มีอีกไหม ขยับเอง ผมช่วยหน่อยก็ดี เห็นไหม มีอีกไหมคุณโยม
ลุงหงอกตรงนี้ใช่เลย
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
ข้างในเมื่อกี้โดน ละตรงนั้นแหละค่ะ
แป๊บโทษครับ มันโฟกัสเลย ปึ๊บ โอเคไหม น่าจาก70เหลือ ปึ๊บ ใส่แรงๆเลยเหมือนกับผมดึงกระตุกให้มัน น่ะจบข่าวไหม หมุนหัวไหล่ก็พอ หมุนคอ เห็นไหม
ได้ค่ะ
จบข่าวเลย พอใจ อย่างมากอย่างน้อย <laughs> อย่าไปกบอรี่มันพอรู้ว่าโอก็คือโอ
ค่ะ
แล้วก็ดูว่ามันความคล่องตัวต่อไปใช่ไหมล่ะ กลับมาถึงเปอร์เซ็นต์ นู่น ไอ้ประมวลผลให้เปอร์เซ็นต์ ไปบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ไปใช้เวลากี่นาทีประมาณ10ก็แล้วกัน
ลุงงอกขออีกอันนึง ตรงเนี้ยหนูคัน <laughs> ใช่
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้หรือเมื่อวานนี้
เดี๋ยวนี้
โทษครับ โปรดสังเกต
ตรงตุ่มดำๆ
มือผมเนี่ย หิวก็กินง่วงก็นอนร้อนก็อาบน้ำคันก็เกา คันกันเวลาคันเกาเองมันไม่หาย ดูมือผม
หายค่ะ
จบข่าว อาจารย์ ป่ะจะให้คะแนนแล้วนะ